สวัสดีครับเพื่อนช่างทุกๆคนนะครับกับสำหรับเพื่อน creator ทุกคนนะครับ วันนี้ช่างก็ จะมาตัดผมทรง skin fade เบอร์สี่ให้ดูอีกครั้งนะครับผม มีเพื่อนขอมานะครับ ก็จะจัดให้ครับ อันนี้ช่างไก่ขึ้นทรง ด้วยเบอร์ ศูนย์จุดห้า เลยนะครับ อันนี้กัดขอบด้วยฟันเปล่าแบตเตอเลี่ยนนะครับ อันนี้ขึ้นทรงด้วยเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ จะไม่ใช้ตัวอื่นนะครับ ช่างไก่จะแกะเอาแบบนี้เลยครับผม ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆทำกันไปนะครับนี่ฮะ ค่อยๆแกะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ครับ อ่า อันนี้ก็จะมาเป็นฟันเปล่านะครับ ฟันเปล่าปรับฟันลงมาเบอร์ ศูนย์จุดสอง นะครับ ลบ รอยฟันเมื่อกี้นะครับ เป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า เมื่อกี้นะครับ นี่ฮะ ค่อยๆทำไปครับนี่ฮะ ใช้ข้างๆฟันแบตเตอเลี่ยนนะครับ ถูๆแล้วเผินขึ้นนะครับ นี่ฮะ ค่อยๆทำนะครับ ช่างใจเย็นๆนะครับ ช่างใหม่ครับ อันนี้จะ ช่างจะส่วนมากจะออกมาทำให้ช่างใหม่ดูนะครับ ช่างเก่าก็เอาไปทำตามได้นะครับ ถ้าเทคนิคดี เทคนิคสามารถที่จะ ลดระยะเวลาในการทำงานได้ก็สามารถเอาเทคนิคของช่างไปทำได้ครับผม ข้างบนนี้ช่างจะ ไม่ใช้เบอร์สองเบอร์อะไรนะครับ จะใช้แค่เบอร์ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ตักออกเลยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมาทำเฟด อ่าเสร็จจากเบอร์ ศูนย์จุดสอง แล้วก็มาปรับฟันเบอร์ศูนย์เลยนะครับ เบอร์ศูนย์เพื่อจะกัดขอบเบอร์ศูนย์เมื่อกี้กับเบอร์ ศูนย์จุดสอง นะครับ นี่ฮะ ค่อยๆมันจะเป็นรอยดำๆนิดเดียวนะครับ ถ้ามองไกลๆมันก็จะเป็นร่องอยู่นะครับผม ถ้าไม่ทำออกมันจะเป็นขอบนะครับ นี่ฮะ ค่อยๆกัดออกค่อยๆอ่าไล่ออกนะครับ ไม่ต้องไปกดแรงนะครับหนังศีรษะลูกค้าจะแดงหมดนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะใช้ trimmer จากโรงงานนะครับ อันไอตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำฟันมานะครับ เป็นฟันโรงงานเลยนะครับ ไถขึ้นไปแบบนี้เลยครับ มันจะไม่เจ็บนะครับ ถ้าเป็นฟันโรงงานมันก็จะเจ็บหน่อยครับ ถ้าองศาของการ ลูดขึ้นมันไม่ได้มันก็จะเจ็บนะครับ ถ้าทำฟันมานะฮะ ตัวทำฟันมาก็จะไว้แค่การขอบนะครับผม จะใช้หน้าที่ต่างกันนะครับ แบตเตอรี่ต้องช่างมืออาชีพเขาก็จะรู้นะครับ ว่าจะใช้แบตเตอรี่แต่ละตัวต่างกันนะครับ แต่ละตัวจะใช้งานต่างกันเพื่อจะให้ความร้อนมันไม่มีนะครับ อ่า นี่ครับ ไอตัวนี้ก็จะไว้แค่กัด กัดขึ้นไปข้างบนเฉยๆให้มันขาวนวลกลืนนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะมาเก็บอีกนิดนึงครับข้างบน เดี๋ยวเราจะมาดูทรงผมกันนะครับ ว่ามันจะนวลขนาดไหนนะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อ่าลงใบมีดโกนนะครับ นี่ครับ ครับ ดูใกล้ๆครับผม ขอบคุณมากนะครับ